ค่ะสวัสดีค่ะมาเจอกันวันเย็นเย็นวันอาทิตย์นะคะ ก็มาเจอกันครัวคุณภีมนะคะ หลังจากที่แดกดันกินโดนัทไปแบบว่าเบลอเบลอหวานหวานเลี่ยนๆนะคะ ก็พอมาแยกกันกินอย่างแรงดีนี่เจ้าข้าเจ้าก็อยากจะกินว่าใครกินขนมจีนน้ำเงี้ยวนะเจ้าก็นั่นนะเจ้าตอนนี้กำลังต้มน้ำเนอกกับใส่ อะอย่างก็ปะเรามาอย่างก็ ผักผักชีไปแล้วเนาะเขาก็มาดูตรงนี้กันนะเจ้าก็มีความมีซี่โครงหมูเนาะถั่วงอก มะเขือส้มวันนี้มีแบบนี้เนาะ ผักกาดดองแคบหมูหนมเส้น น้ำพริก ต้นหอมผักชีนี่เห็นเนาะแล้วก็มะนาวเจ้ามีอย่างแหมเนาะเออดอกเงี้ยวนี่อ๋อ แจ่น้ำไว้ละอือหือ เคฟอันดับแรกเขาก็ต้องไปทำการหั่นหมูเนาะหั่นซี่โครงลงไปต้มให้มันเปื่อยก่อนเนาะ นี่ค่ะได้ซี่โครงหมูมาแล้วนะจ๊ะ พอคำนะคะปากพี่กว้างพี่ก็ต้องใช้ซี่ใหญ่ๆจ้ะค่ะตอนนี้น้ำเดือดเลยนะจ๊ะ เราก็ใช้ทัพพีในการ เพราะเราต้องทำต้มซี่โครงไว้ก่อนนะคะมันจะได้เปื่อยช่วงที่เราไปเตรียมของโน่นนี่นั่นนะคะ ว่า เทลงไปเลยค่ะ อ่าฮะปากถ้วยนี่ก็วางไว้ตรงนี้นะ ยำก๋วยเจ็ดยำก๋วยล่างมันถ้วยน้อยมาเตรียมไว้เนี่ยเพื่อตัด ฟองอันนี้กับน้ำนี่ก็ต้มไว้เพื่ออุ่นๆเขาจะได้ลวกเส้น ต่อไปเขาก็จะใส่อย่างก็ เกลือเนาะ อุ้ยมันไหลแบบ non finish หูเททรสนี่เองนะคะเราไม่ต้องไปซีเรียสกับมันโอเคค่ะเจอกัน ตาวเขาก็ ยังก็คอยเช็คคอยอย่างพอเนาะ โอเคค่ะเดี๋ยวเราก็ไปเตรียมทานทางนู้นได้เลยค่ะค่ะเดี๋ยวเราช่วงเราต้มกระดูกเราจะทำขนมจีนก่อนแล้วกันนะคะขนมจีนจะได้สะเด็ดน้ำนะคะ
ค่ะช่วงที่เรารอนะคะเราก็คอยช้อนฟองมาไปนะคะนี่ค่ะทีละเล็กทีละน้อย นะคะเรื่อยๆไปค่ะ อือฮึ โอเคค่ะ อ๋อหยุด
ค่ะตอนนี้น้ำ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 เดือดแล้วนะคะโอ้ยตากูติดอ่างไป แกะยังไงล่ะ เออฝั่งนี้โอ้ย กับหัวกับหางอะไรก็ไม่รู้ นี่ค่ะใช้ทั้งซองเลยนะคะเดี๋ยวไปทำตำส้มตำซั่วเลยได้อีกนะคะ นี่แบบนี้จ้ะ เด็ดขาดค่ะ
นี่ค่ะอุ้ย เกือบแล้วไง
นี่ค่ะปล่อยไม่ได้เลยนะคะเห็นไหมเราก็เลยต้องทำเส้นกับทำต้มนั้นให้ สักพักนึงค่อยไปเตรียมของค่ะตะกี้เห็นไหมก็จะล้น นี่ค่ะเส้นก็ ใกล้สุกแล้วค่ะ อือหือ เห็นไหมคะน้ำมันก็พองขึ้นมาแล้วมันก็เริ่มแห้งไปเองนะคะ ตอนนี้มันกระเด็นร้อนมากม้วนแบบหยาบๆนะคะ หลังจากที่เราหายไปเตรียมของมานะคะขนมจีนเสร็จผัก เครื่องเคียง ครบ นี่ เลือด กระดูกเข้าที่ แคบหมูพร้อม คาเลนพร้อมค่ะ
ต่อไปเราจะพริกแกงอันนี้นะคะพริกแกงน้ำเงี้ยวนะคะ ใส่ลงไปในนี้นะคะเพราะเขาบอกไม่ต้องผัดค่ะเขาบอกให้ต้มกับน้ำสต๊อกได้เลยเดี๋ยวนี้ไม่ต้องไปผัดให้เสียเวค่ะพี่พิมใส่ทั้งซองเพราะพี่ต้องการความแซ่บนะคะวันนี้เราจะใช้แต่พริกแกงของนี้ครั้งก่อนเรามีการผสมผสานพริกแกงนะคะรีดมาให้หมดนะคะกดทุกซองจะมาถึงที่อเมริกานะคะแต่ก็ขี้เกียจรีดแล้วค่ะเชิญ หมดโอเคค่ะต่อไปแล้วก็พริกแกงลงไปแล้วทำอะไรคะคำตอบมาค่ะนักเรียน อุ้ยมันหอมมากเลยค่ะจอช อือหือ สียังเป็นนัวตาข้าเจ้าเตี้ยเนี่ยก่อน อืม รสชาตินี้ต้องใส่เกลือหน่อยหนึ่งเพราะน้ำมันอาจจะเยอะไงคะแต่คือรสชาติเผ็ดเผ็ดได้ที่เลย อือหือ ไม่มันไม่เค็มจริงๆค่ะ
ค่ะมันเดือดแล้วใช่ไหมคะ มะเขือนีเลยค่ะใส่ลงไปนะคะ อือหือ เขือเทศนี่ค่ะโอ้ยหีห้อนมือกู หีห้อนมือกูแต่ เสียงเรานะคะแก่ไปมันก็จะยิ่งแก่ไปตามนะคะมันเดือดแล้วก็เราก็ใส่นี่ค่ะ ดอกเงี้ยวนะคะลงไป
ค่ะต่อไปเราก็ทำให้น้ำเดือดนะคะพี่พิมก็จะใช้เลือดอย่างนี้นะคะ บางคนก็จะไปต้มก่อนนะคะแต่ดิฉันก็ ต้องตัดนะคะต้องตัดด้วยนะไม่งั้นเดี๋ยวมันเหนียวค่ะขอเบาไฟก่อนนะคะ ปิดไปก่อน ตัดเลือดแป๊บนะคะ โอเคเลือดสาดค่ะ
ต่อไปนะจ๊ะเราก็เปิดไฟให้ร้อนนะคะ เรามันเดือดอีกหนึ่งรอบ เราก็จะเอานะคะ เอาถ้วยออกมาก่อน
เดือดแล้วค่ะเทลงไปเลยอุ้ยฉี ไม่อยากจะเลอะก็เลอะนี่เห็นไหมนี่แหละค่ะการทำครัว ที่ดิสดิ้งดัจจริตนี่ค่ะมันก็แตกแล้วค่ะ อือฮึเอาลงไปตัดเอานะคะแล้วแต่ค่ะ ว่าจะได้ไซส์ไหนนะคะ เป็นตีนเป็นตอนอยู่ฮะน่ะอือฮึบ้านเราก็จะ
บวกมันเรียบร้อยเลยเนาะติเพบได้เจ้า เอาออกมามันกับถ้าซื้อเลือดมันสดๆมันถึงจะมอกไว้เนี่ย เอาละแล้วแต่บุญกรรม กรรมแต่ง ค่ะเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะนี่เห็นไหม คนเลือดอีน้ำมอสู เราบางคนเปิดชอบน้ำใสๆเนาะ ฉัน request เลือดจ้ะ เรียบร้อยค่ะพร้อมเสิร์ฟนะคะ เจ้าน่ากินข้าวเจ้า ต่อไปนะคะ กาก้าเพิ่งร้องเพลงชาติจบไปนะคะ ซูเปอร์โบว์นะคะ หมูมะนาว แค่หมู อืมโทษที ใส่ใส่แตงกวาค่ะ ตะกี้ตอนที่หั่นของเตรียมแตงกวา อ้าว อีดอกคุณไม่ได้ทำน้ำยาเนี่ย แต่หั่นไปแล้ว ทุกคนคงงงว่า อุ๊ย อีนี่กินขนมจีนกับน้ำกับอะไรนะ กับแตงกวา ตอนแรกก็นึกว่าอันนี้
แต่วันนี้เผ็ดมากค่ะ มาสู คนเหนือก็จะมีใน คนทางเหนือค่ะก็จะมีขนมจีนน้ำเงี้ยวอย่างเงี้ยค่ะในกาดตอนเช้านะคะ กาดก็คือตลาดนะคะ สามีไม่กินค่ะนางอิ่มขนมโดนัทอยู่ อือหือ อืม อืม หลุดออกเลยค่ะ อือฮึ Have some there. You want me eat now?
No, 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 no. I'm just not hungry. I got diet pills are kicking in.
อือฮึ
<laughs> I'm not so hungry.
อืม
เลือก อื้อหือ โอเคค่ะ Love you guys ค่ะ Have good Monday นะคะ อ่ะ บ๊ายบาย